ครับวันนี้มาพอครับอีเพจอีสานนะครับมาวันนี้มายามเบ็ดน้ำกันพี่น้องว่างไป
ถือว่า
ครั้งแรกก็ถึงครับ ครั้งสองนี้ครับพี่น้อง ไม่มีง่ายพี่น้องเลย มีทั้ง ลองพี่น้องลอง
นี่
พี่น้องเอ้ย งูพันขา งูพันขางูมัน งูพันขาครับ งูไปครับงู พี่น้องเอ้ยงูตัวใหญ่พี่น้อง
โอ้เสียนอย่างเสียนอย่างงูมานี่
พี่น้อง มาถือที่เราพี่น้อง ผมเช่นไปครับจะว่ากันด้วยครับผม
ถือว่า ใช่นี่
ไปอยู่ทงหน้าพี่น้องเอ้ยทงหน้าบรรยากาศบรรยากาศผู้ใดที่มากับมาเด้อครับต้อนรับเสมอ
ผู้บ่าวมาได้บ่
เรามาได้อยู่ครับจะมาได้ไหม ตอนมาเลย
ยังไม่ได้อยู่ครับอย่างรอบแรก
เสียขั้นหนึ่งครับพี่น้อง
นี่ครับ ซุมสิเผาจี่กินกับปลาแดกแจ่ว ดังไฟไว้ท่ากับสังกะสี
มือกล่องเมาใช่ไหม ไปแบบ เรื่องของแบบ คือข้อเดียวเดี๋ยวนี้มัน
เป็นหยัง
นั่งแบบ ใช่ด้วยครับใช่ตอนเหยียบงู นี่ครับ เชฟ มันมาเองเลย เอา เอาลอง มันมา ไอ้ที่ หอมครับหอมลงอีก
อู้อยากให้กล้องมี อันนี้มีกินเนาะ รับกินได้เนาะ หอมครับ
มาแล้วพี่น้อง มันนี้อยู่บ้าน มันต้องจานที่เราล่ะ เยี่ยมไหมวะ เอานี่ออก เอาให้มึงเลยกัน มาครับยำรอบสองครับพี่น้อง
ร้อน
ร้อนเดี๋ยวทำมาใส่ครับผมสีพยายามคุณ
คือบ่ใส่รถ
ใช่แล้วเนาะ ใช่แล้วพี่น้อง มากิ้ว
เมาแล้วหาเห็นบ่บู ปลาน้อยเด้เดี๋ยวครับ ตอดกิน
ตุ้มปากแบบคนรอ ถือครับถือครับถือครับ
เฮ้ยเฮ้ย
ถือครับพี่น้องถือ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  ปลาดุกนี่พี่น้องเบ้ย ปลาคอ
สวยงาม
งาม
โอ้โห
หวานเจี๊ยบ
พดได้บ่นี่คำว่าเซียน
ถือแล้วครับ ปลาคอ
เฮ้ย
มาครับพี่น้อง
โอ้ถึกว่ะ
ถือครับถือถือถือ
โอ
อ๋อพี่น้อง
้ โอ้
สวยงาม ครับ ปลาคอคือเก่า
โอ้ใส่เหรียญถึกอีหลีตัวนี้ เราต้องย้ายไปใส่หม่องใหม่หม่องนี้มันบ่กิน หลังนี้ก็บ่กินครับ
นี่ยังนี่เยอะ
ไปเตรียมไว้ย่างกิน
เออก็สุดแล้วแต่ ถือว่าเสียมเดียว
เตรียมเริ่มต้น
บ่เสียม
มันก็ฝืนตี
แม่น
ไอ้
มีรอบสองนะครับ
กี่รอบสองเด้อครับ